ยายทางใส พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
จากคลิปไวรัลดังในตำนานทำให้หลายคนรู้จักนักแสดงหนุ่มคนนี้มากยิ่งขึ้น ฟิลลิป ทินโรจน์ค่ะ หรือที่เขาแทนตัวเองเสมอว่าน้อง แจ้งเกิดจากการเป็นผู้ชนะรายการ The Face Men Thailand คนแรก ถึงรูปร่างดีสูงถึง 177 เซนติเมตรจะเป็นต้นทุนติดตัวมา แต่ความฝันของเขามากกว่าการเดินแบบถ่ายแฟชั่นเพราะอาชีพนักแสดงก็ท้าทายฝีมือไม่น้อย
คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการ acting แล้วนะคะ การเป็นนักแสดงเนี่ยเรื่องภาษาก็สำคัญไม่น้อยค่ะ เพราะการที่เราจะสื่อสารออกไป message ของคำพูด เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คนดูจะเข้าใจก็ตรงนี้แหละนะคะ ตอนนี้สลีอยู่กับฟิลิปทินโรธค่ะ เจ้าของตำนานนะคะ สร้างคลิปไอจะขยี้ยูให้แหลกนะคะ วันนี้มาถามหน่อยดีกว่าว่าภาษาพัฒนาไปถึงไหนบ้างแล้วคะฟิลิป
ก็ พยายามพัฒนาทุกๆวันครับ
ค่ะ
ถามว่ามาถึงไหนเนาะก็ บอกว่าแบบนี้มันไม่มีสิ้นสุดครับในเรื่องเรียนรู้ภาษาแล้วก็การฝึกสำเนียงของน้องครับก็ต้องไปให้สุดๆแล้วก็พยายามพัฒนาทุกๆวันครับ
อืม ค่ะในช่วงที่เกิดเป็นไวรัลคลิปในเรื่องภาษาเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นรู้สึกว่าว้าวมันเซอร์ไพรส์ขนาดไหนดีกว่า
ก็มันก็เซอร์ไพรส์ครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนช็อก
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราถ่าย4 ปีที่แล้ว
อืมอืม
แล้วอยู่ดีๆมันไวรัลอย่างมาก
ไวรัลมา ใช่
<laughs> 4 ปีผ่านมาแล้วก็เหมือน อยู่ดีน้องก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงเหรอน้อง
อ๋อ
ตอนแรกน้องก็นึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาว่าน้องเหรอแต่สรุปไม่ใช่นะเขาก็เหมือนแค่ทำให้มันเป็นเหมือน
เออ
บัดดี้เดทให้มันเป็นมีม น้องก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็สนุกดี
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow.
การพูดไม่ชัดของน้องน้องก็พยายามพัฒนาทุกๆวันครับเพื่อที่ งานในอนาคตครับ
ครับ
น้องก็ไม่อยากยึดติดในการพูดไม่ชัด
อืม
เพราะว่าน้องก็อยาก รักษาในการเป็นไทย
อืม
ในการใช้ภาษาไทยอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยน้องก็อยากรักษา เพราะน้องก็พูดง่ายๆน้องเป็นคนที่ภูมิใจในการเป็นคนไทยครับ
คือว่าตอนนี้ถ้าให้ภาษาไทยของเราในช่วงเวลานี้อะค่ะเราให้กี่คะแนนในการพัฒนาของเราจากที่4
ขออภัยครับเมื่อกี้เหยียบ
ปีที่แล้วประกวด The Face ตอนนี้มาแล้วเนี่ยภาษาไทยเราพัฒนาขึ้นมากไหมคะ
ประมาณ อันนี้จริงๆน้องตอบเองไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้มันต้องเป็นอะไรที่มันต้องมองจากภายนอก
อ่า
ถ้าน้องตอบเอง
ยายทองใส
น้องก็พูดเลยเออน้องพัฒนา
พรุ่งนี้ ไอจะขยี้ยูให้แหลก
ดีขึ้นประมาณ 50%
คอยดู
ว้าว
แต่สำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่ใช่แต่
ยายทองใส พรุ่งนี้
อันนี้เป็นคำถามที่
ไอจะขยี้ยูให้แหลก
คนอื่นต้องตอบแทนครับมันอันนี้น้องตอบไม่ได้ครับ
ได้ ฉะนั้นแล้วดิฉันขอพูดแทนเลยนะคะตั้งแต่ที่ดูประกวด The Face Men มาตอนนี้ฟิลิปพูดค่อนข้างที่จะชัดแล้วนะคะแสดงให้เห็นถึงความพยายามนะคะของนักแสดงคนหนึ่งที่ต้องการที่จะรับบทที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นสุดยอดมากเลยค่ะฟิลิป
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่อยากให้เป็นภาพจำพระเอกพูดไทยสำเนียงฝรั่ง ทำให้ฟิลลิปสู้กับตัวเองอยากเรียนอยากพูดภาษาไทยให้ชัดกว่านี้ เพราะไม่ได้แค่อยากสื่อสารให้เข้าถึงบทบาทของตัวละคร แต่การพูดคุยยังสำคัญมากสำหรับการสื่อสารโดยเฉพาะในกองละคร ซึ่งการพูดได้ถูกต้องชัดเจนยังช่วยให้ทำงานได้ถูกต้องและไม่เป็นภาระของใคร ไม่ว่าจะเป็นการเข้าซีนกับเพื่อนดาราคนอื่น และไม่ทำให้ผู้กำกับเสียเวลา แต่หากมองในมุมผู้จัดที่ตั้งใจเลือกพระเอกหนุ่มฟิลลิปเพราะบทบาทเข้ากับบุคลิกพระเอกลูกครึ่ง การพูดภาษาไทยไม่ชัดจึงไม่ใช่ปัญหาของละครทุกเรื่องค่ะ
นักแสดงทุกคนรู้ว่าต้องทำการบ้านมาก่อนนะครับ ต้องอ่านบทมาให้ดีก่อน ต้องทำความเข้าใจกับบท ตีความหมายใต้คำพูดเป็นอะไรเงี้ยเราสอนให้เขาคิดในการทำการบ้านนะครับ นอกจากสอนการแสดงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่านักแสดงทุกคนมีวินัยพอที่จะทำการบ้านมาแล้วทำให้เราไม่เสียเวลาเมื่อเราต้องถ่ายทำ
เราไม่มองว่าเป็นอุปสรรคนะครับ คือทุกคนก็เป็นนักแสดง บางคนเขาเป็นลูกครึ่ง ก็อาจจะมี ภาษาไทยที่ไม่ชัดบ้างการที่เป็นนักแสดงเนี่ยมันเป็น partner กัน มันช่วยเหลือกัน เราไม่ได้เก่งทุกด้าน บางทีเราสมมติเรื่องนี้เรามาเล่น action เรา action ไม่ได้เก่ง เรามาเจอพี่ๆที่เป็นนักแสดงที่เป็น stunt หรือเป็น action เขาก็ช่วยเรา
และนี่คือความท้าทายอย่างหนึ่งบนเส้นทางการเป็นนักแสดงของฟิลลิป ที่นอกจาก acting ดีแล้วภาษาไทยต้องชัดด้วย ซึ่งเขาไม่ได้ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ จึงใช้เวลาที่มีเข้าคอร์สออนไลน์ฝึกพูดให้ชัด และท่องคำศัพท์ภาษาไทยให้มากขึ้น เพื่ออนาคตที่สดใสในฐานะนักแสดงมืออาชีพค่ะ อาซือรี มามะ ThaiPBS รายงาน